สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกระบวนการบำบัดน้ำเสีย Wastewater Treatment System นะคะ วิดีโอนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชา เอส ซี เก้าศูนย์สามสามสี่สี่ Biological Process for Wastewater Treatment ค่ะ น้ำเสียคืออะไร น้ำเสียคือน้ำที่มีสิ่งเจือปนต่างๆ เช่น สารอินทรีย์ สารแขวนลอย กรด ด่าง น้ำมันและไขมัน รวมไปถึงโลหะหนักในปริมาณที่สูง จนกระทั่งเป็นที่รังเกียจของคนทั่วไป และยังก่อให้เกิดปัญหาต่อแหล่งรองรับน้ำเสีย โดยทำให้เกิดการเน่าเหม็น เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำ ลักษณะของน้ำเสียจะแบ่งออกเป็น สาม ลักษณะ หนึ่ง ลักษณะทางกายภาพ คือสภาวะของน้ำที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หรือว่าสัมผัสได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ขยะและสิ่งปฏิกูล สีของน้ำ กลิ่น รสชาติ อุณหภูมิ และความขุ่นค่ะ ลักษณะที่สอง ลักษณะทางเคมี คือสภาวะของน้ำที่มีสารประกอบอินทรีย์และอนินทรีย์เจือปนอยู่ในน้ำ ทำให้น้ำมีความเป็นกรด ด่าง หรือมีความเป็นพิษที่สูงค่ะ สาม ลักษณะทางชีวภาพ คือสภาวะของน้ำที่มีการปนเปื้อนของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ยกตัวอย่างเช่น คอลิฟอร์มแบคทีเรีย ฟีคอลคอลิฟอร์ม อีโคไล ลา สาหร่าย โปรโตซัว และไวรัส เป็นต้นค่ะ แหล่งกำเนิดของน้ำเสียนะคะ โดยหลักๆก็จะแบ่งออกเป็น สาม แหล่งค่ะ หนึ่ง น้ำเสียจากอุตสาหกรรม จะเป็นน้ำล้างในกระบวนการผลิตต่างๆ เช่น น้ำหล่อเย็น และน้ำจากสำนักงาน เช่น น้ำเสียจากห้องน้ำของคนงาน น้ำเสียจากอุตสาหกรรม มักจะมีพวกสารเคมีที่เป็นพิษและโลหะหนัก สารอินทรีย์ต่างๆ ที่มีความเข้มข้นสูง ทำให้ไม่สามารถปล่อยออกสู่ธรรมชาติได้ค่ะ จำเป็นต้องนำไปเข้าสู่กระบวนการบำบัด เพื่อปรับสภาพน้ำเสียให้มีสภาพที่ดีขึ้นก่อนที่จะปล่อยออกสู่แหล่งน้ำธรรมชาติค่ะ สอง น้ำเสียจากการเกษตร เช่น น้ำเสียจากการล้างคอกสัตว์ น้ำจากนาข้าว ฟาร์มเลี้ยงกุ้ง น้ำเสียที่เกิดจากการเกษตรส่วนใหญ่มีสารเคมี ยาฆ่าแมลง และก็ปุ๋ยเป็นต้นค่ะ สาม น้ำเสียจากชุมชน จะเกิดจากกิจวัตรประจำวัน เช่น จากการประกอบอาหาร การล้างสิ่งสกปรกภายในครัวเรือน จากร้านค้า ตลาดสด สถานที่ราชการต่างๆ เป็นต้นค่ะ
การรวบรวมน้ำเสีย แบ่งออกเป็นสองระบบ หนึ่ง ระบบท่อรวม เป็นระบบที่ใช้ท่อระบายน้ำฝนและท่อน้ำเสียรวมกัน โดยจะต้องสร้างท่อดักน้ำเสีย เพื่อรวบรวมน้ำเสียให้ไหลตามท่อรวมไปยังบ่อบำบัดน้ำเสีย สอง ระบบท่อแยก เป็นระบบที่แยกท่อระบายน้ำเสียออกจากท่อระบายน้ำ ซึ่งจะมีเพียงน้ำเสียเท่านั้นที่จะถูกส่งไปบำบัด ความแตกต่างระหว่างระบบท่อรวมกับระบบท่อแยก สามารถดูได้ตามตารางนี้เลยค่ะ โดยระบบท่อรวมใช้ท่อเดียวรองรับทั้งน้ำเสียและน้ำฝนรวมกัน ติดตั้งง่าย ราคาถูก แต่ช่วงฝนตกอาจทำให้น้ำเสียไหลลงแหล่งน้ำธรรมชาติโดยตรง ส่วนระบบท่อแยก แยกท่อน้ำเสียกับน้ำฝนออกจากกัน ทำให้บำบัดน้ำเสียได้ดีกว่า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแต่ต้นทุนสูงกว่า
การบำบัดน้ำเสียจะเป็นการแยกหรือทำลายสิ่งปนเปื้อนในน้ำเสียให้มีปริมาณลดลง เพื่อให้ระดับของสารปนเปื้อนลดลง จนไม่ก่อให้เกิดปัญหาน้ำเสียในแหล่งรองรับน้ำที่รองรับน้ำทิ้ง ขั้นตอนในการบำบัดน้ำเสียมี สาม ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนในการบำบัดน้ำเสียขั้นที่ หนึ่ง Primary Treatment การบำบัดขั้นต้น
การบำบัดน้ำเสียขั้นต้น เป็นวิธีแยกสิ่งเจือปนขนาดใหญ่ออกจากน้ำเสียจำพวกเศษขยะ เช่น ทราย กรวด เศษไม้ เศษกระดาษ และไขมันเป็นต้น ใช้กลไกทางกายภาพ เช่น ตะแกรง บ่อดักไขมัน ถังตกตะกอน ดังภาพตัวอย่างจะเป็นตะแกรง เรียกว่าบาร์สกรีน
การบำบัดขั้นที่ สอง Secondary Treatment
ในการบำบัดขั้นที่สอง จะใช้ระบบบำบัดทางชีวภาพ คือระบบบำบัดน้ำเสียที่ใช้จุลินทรีย์มีชีวิตในการย่อยสลายสารอินทรีย์ เช่น บี โอ ดี ซี โอ ดี ในน้ำเสีย อาศัยกระบวนการทางชีวภาพโดยไม่ต้องใช้สารเคมี ระบบบำบัดทางชีวภาพจะแบ่งออกเป็นสองแบบ หนึ่ง ระบบที่ใช้ออกซิเจน สอง ระบบที่ไม่ใช้ออกซิเจน เราจะมาดูระบบแบบใช้ออกซิเจนกันก่อนนะคะ ระบบตะกอนเร่งหรือ Activated Sludge คือระบบบำบัดน้ำเสียชีวภาพ ที่ใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายสารอินทรีย์ภายในถังเติมอากาศ หลักการทำงาน หนึ่ง น้ำเสียไหลเข้าสู่ถังเติมอากาศ สอง จุลินทรีย์ทำการย่อยสลายสารอินทรีย์ภายในถัง สาม ส่งน้ำที่ผ่านการเติมอากาศไปยังถังตกตะกอน สี่ ตะกอนบางส่วนถูกสูบกลับ ระบบ เอส บี อาร์ หรือ Sequencing Batch Reactor เป็นระบบบำบัดน้ำเสียแบบใช้ออกซิเจน ที่ทำงานแบบเติมเข้า ถ่ายออกในถังเดียวกัน อย่างการเติมอากาศและการตกตะกอนจะเกิดขึ้นตามลำดับภายในถังเดียวกัน ไม่ได้แยกเป็นหลายถังแบบระบบทั่วไป ทำให้ประหยัดพื้นที่และควบคุมการทำงานได้ง่ายขึ้น หลักการทำงานแบ่งออกเป็น ห้า ช่วงได้แก่ หนึ่ง ช่วงเติมน้ำเสีย สอง ช่วงทำปฏิกิริยา สาม ช่วงตกตะกอน สี่ ช่วงระบายน้ำทิ้ง ห้า ช่วงพักระบบ บ่อหมักเป็นระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจน โดยอาศัยแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำเสียช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ ระบบนี้เหมาะกับน้ำเสียจากฟาร์มเพราะต้องใช้พื้นที่มาก ต้องควบคุมจำนวนแบคทีเรียให้เหมาะสมถึงจะบำบัดได้ดี นิยมใช้ในฟาร์มสุกรหรือฟาร์มสัตว์อื่นๆ ระบบ ยู เอ เอส บี เป็นระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจน นิยมใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะที่มีน้ำเสียเข้มข้น เช่นโรงงานอาหาร ฟาร์มสุกร เป็นต้น หลักการทำงาน น้ำเสียไหลขึ้นโดยผ่านชั้นตะกอนจุลินทรีย์แบบไม่ใช้ออกซิเจน หลังจากนั้นจุลินทรีย์ย่อยสลายสารอินทรีย์ ทำให้เกิดก๊าซชีวภาพ ส่วนน้ำใสจะไหลออกด้านบน ขั้นตอนการบำบัด น้ำเสียจะไหลจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน ผ่านชั้นตะกอนจุลินทรีย์ที่เรียกว่ากรานูลาสลัด ช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์แบบไม่ใช้ออกซิเจน จนเกิดก๊าซชีวภาพนั่นก็คือก๊าซมีเทน ในรูปภาพจะมีกรานูลาสลัด คือก้อนตะกอนจุลินทรีย์ที่ช่วยบำบัดน้ำเสีย และไบโอก๊าซแฟร์ คือปล่องเผาก๊าซชีวภาพที่ใช้กำจัดก๊าซส่วนเกินในกรณีที่ไม่ได้นำไปใช้ต่อ ระบบบำบัดทางเคมี Chemical Treatment System เป็นระบบบำบัดน้ำเสียที่ใช้ปฏิกิริยาเคมีหรือสารเคมีในการเปลี่ยนแปลงหรือแยกสารมลพิษออกจากน้ำเสีย เช่น การตกตะกอน แยกโลหะหนัก ปรับ พี เอช หรือฆ่าเชื้อ ซึ่งจะพบระบบบำบัดทางเคมีทั้งการบำบัดขั้นที่สองและขั้นที่สามค่ะ ระบบบำบัดทางเคมี ยกตัวอย่าง การรวมตกตะกอน เป็นกระบวนการที่เติมสารเคมีลงในน้ำเสีย เพื่อทำให้อนุภาคจับตัวกัน และเมื่ออนุภาคเหล่านี้รวมตัวกันจะทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เรียกว่า ฟอก จนมีน้ำหนักมากพอที่จะจมตัวลงและแยกออกจากน้ำได้ในที่สุด
กระบวนการขั้นตอน หนึ่ง การตกตะกอนเบื้องต้น หรือกระบวนการ coagulation คือการเติมสารช่วยตกตะกอน เช่น แพก อะลัม อนุภาคที่เคยลอยตัวอยู่จึงจะเริ่มจับตัวกัน สอง การตกตะกอนรวมกลุ่ม หรือกระบวนการ flocculation คือการกวนช้าๆ เพื่อให้อนุภาคจับตัวกันรวมกันเป็นก้อนใหญ่ เพื่อแยกออกจากน้ำ เรียกว่า ฟอก
Tertiary Treatment การบำบัดขั้นที่ สาม เป็นการบำบัดเพื่อนำสารเคมี สาหร่าย ไข่พยาธิ ตัวอ่อนสัตว์ พาหะนำโรคออกจากน้ำเสีย ก่อนระบายสู่สิ่งแวดล้อม มีหลายกระบวนการให้เลือก ขึ้นอยู่กับว่าต้องการกำจัดสิ่งสกปรกชนิดใดออกจากน้ำก่อนระบายน้ำทิ้ง ซึ่งกระบวนการที่นิยมใช้ เช่น การฆ่าเชื้อโรคด้วยการเติมคลอรีนหรือใช้แสงอัลตราไวโอเลต หรือการใช้โอโซนเพื่อฆ่าจุลินทรีย์ ไข่พยาธิ ตัวอ่อนของสัตว์พาหะ และการใช้สารเคมีตกตะกอนเพื่อกำจัดฟอสฟอรัสที่จะทำให้เกิดยูโทรฟิเคชันหรือภาวะสาหร่ายบานสะพรั่งในแหล่งน้ำ การบำบัดขั้นสูง Advanced Treatment ระบบบำบัดน้ำเสียส่วนใหญ่มักไม่พบกระบวนการนี้ เนื่องจากการบำบัดขั้นสูงเป็นกระบวนการกำจัดสารอาหารที่ยังคงเหลือค้างอยู่ในน้ำทิ้ง เช่น ไนเตรต ไนไตรท์ ฟอสเฟต สี สารแขวนลอยที่ตกตะกอนยาก และอื่นๆ นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันการเจริญเติบโตผิดปกติของสาหร่ายที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดน้ำเน่า แก้ไขปัญหาความน่ารังเกียจของแหล่งน้ำอันเนื่องจากสี และแก้ไขปัญหาอื่นๆ ซึ่งยังไม่ได้ถูกกำจัดโดยกระบวนการบำบัดขั้นที่สอง ทั้งนี้กระบวนการนี้จะใช้เมื่อต้องการน้ำทิ้งที่มีคุณภาพสูง โดยส่วนใหญ่จะใช้เมื่อต้องการระบายน้ำทิ้งลงแหล่งน้ำที่มีความสำคัญ หรือต้องการนำน้ำทิ้งกลับมาใช้ประโยชน์ซ้ำอีก กระบวนการที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ปรับปรุงคุณภาพน้ำดิบ เพื่อนำไปอุปโภคบริโภค แล้วจึงนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการน้ำเสียขั้นสูงในที่สุด กระบวนการที่นิยมใช้ในการบำบัดขั้นนี้ เช่น การกรองด้วยวิธีต่างๆ ระบบกรองย้อนกลับ หรือ Reverse Osmosis การใช้เยื่อกรองหรือ Membrane Filtration และการกรองสารละลายด้วยน้ำ ตะกอนจากกระบวนการบำบัดเราจะนำไปกำจัดด้วยกันอยู่ สาม วิธี หนึ่ง การฝังกลบ Landfill สอง การหมักทำปุ๋ย Composting สาม การเผา Incineration สำหรับวันนี้ขอจบการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกระบวนการบำบัดน้ำเสียไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ